สวัสดีจ้าชาวเฟซบุ๊กทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็สำบายดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนเนาะ ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ตั้งนะโมสามจบก่อนเด้อจ้า หรือว่า อันสิแล่นอ้อมสนามกีฬาสักสามรอบก็ได้ เมื่อยแล้วจั่งเบิ่ง แต่ว่าบ่มีสติว่า เออ มันเฮ็ดอีหยังของมันวะ อีอันนี้วะ ปะสิว่าละ บัดทีนี้เฮามาเบิ่ง เฮาบ่ต้องเว้าหลาย ยายห่างนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย บัดทีนี้เฮาสิมีเมนูอิตาเลียนมาแนะนำให้เบิ่ง นั่นก็คือ Cannon ข่อยสิเบิ่งกล้อง ข่อยสิเบิ่งจอเจ้าของบุ อันเป็นเส้นสปาเกตตี้รูปแบบหนึ่งในรูปแบบของการยัดไส้ เป็นสปาเกตตี้รูปแบบยัดไส้ หรือเป็นตระกูลของเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือเป็นลาซานญ่า อยู่นี่เอิ้นลาซานญ่า ก็คือเป็นอาหารอิตาเลียนคือกัน เฮาสิเฮ็ดแล้วแต่ว่าข้างในนี่ หรือว่าการใส่ของเขา หรือว่าชั้นของเขานี่ เขาสิใส่หยัง แต่หลักๆ เขาจะเป็นซอสเนื้อ ก็คือเอาไปกินกับเส้นสปาเกตตี้ก็ได้ นั่นคือซอสโบโลเนเซ คือซอสโบโลเนส คันเอิ้นบ้านเฮา เอิ้นภาษาอังกฤษเนาะ อันก็กระเทยก็เริ่มเวียนหัวจั่งใดบุ มื้อนี้ก็งองแงงงองแงงอยู่กับข้างบ้านแหน่ มันความในสมองเจ้าของนี่แหละ เพราะว่าแมวเขาข้ามมาให้หมาเฮาย่ำ บัดทีหมาเฮาก็บ่ได้ย่ำ มันว่าอันแมวเขาป่วย เดี๋ยวจ่ายเงิน เออ ไปบอกอะไร จบๆ เฮาไปอาหารต่อกันพี่น้อง ซีเรียสนะจ๊ะ อันนี้เอิ้นว่า cannelloni ก็คือเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นลาซานญ่าอีกรูปแบบหนึ่งในการยัดใส่ของซอสเนื้อหรือซอสต่างๆ ซอสผัก ซอส แล้วทุกคนสิเอาไปเฮ็ดใส่หยังก็ได้ เป็นซอส ใส่ผักขมก็ได้ แล้วแต่คุณสิไปประยุกต์ว่าคุณสิเฮ็ดแบบซอสหยัง โอเค เทคนิคของเขา คนใดที่ได้เมีย ได้คุณสามีฝรั่ง เป็นแม่บ้านมือใหม่ที่จะมาอยู่ต่างประเทศ บ่ต้องคิดหลายเด้อ ให้กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้แล้ว คุณสิเฮ็ดให้สามีของคุณนี่ติดใจ ปลายจวักได้นะจ๊ะ บ่ต้องไปซีเรียสเวลาเฮ็ดอาหารว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ คุณตัดออกไปก่อน ขอให้คุณลงมือเฮ็ด แล้วคุณก็สิเฮ็ดตามได้ แล้วบางคนสิว่าเขามาอยู่นาน เขาสิมีเมนูใหม่ๆ เขาทดลองได้ เขาเฮ็ดเก่งกว่าเฮาก็มีนะ อันนี้นะ แล้วเฮาต้องศึกษา อย่าให้มันน้อยหน้าว่า เออ แล้วแฟนฝรั่งคุณก็สิไปบอกกับหมู่เขาว่า อุ๊ย แฟนฉันเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นก็บ่เป็นจั่งซี้ อย่าให้เขาบอกให้ได้เด้อ มันเสียศักดิ์ศรีคน อันคนไทยเฮาเป็นแม่ญิงก็ซ่าง ปลายจวัก การเรือนสามน้ำสี่นี่ อยู่ไส อยู่ขอบโลกมุมใดก็ใช้ได้คือกัน จำไว้เด้อ ฝึกทอดไข่ ไข่เจียว ไข่ดาวให้มันเป็น แล้วก็เฮ็ดแค่ไข่ดาวเป็นเนี่ยก็ได้แต้มอีกแล้วแต้มหนึ่ง เพราะว่าฝรั่งเขาต้องกินอาหารเช้า มันนี่เป็นแบบ เป็นสเต็ป สเต็ป สเต็ป สเต็ปไปนะจ๊ะ บ่ได้บ่ต้องซีเรียสหลาย เฮามาเข้าเรื่องต่อนะจ๊ะ คือว่ามีเจ้าของเป็นเจ้าของโทรทัศน์นะแหม เออ บ่อยากเว้าหยังก็เว้าเนาะ ก็เบิ่งผู้ขาเด้อ อย่ารำคาญกัน โอเค เมียฝรั่งคนใดจำไว้เด้อสิเฮ็ดอาหารฝรั่งกินแม้แต่เส้นสปาเกตตี้ซอสตัวนี้นี่กำลังสิเฮ็ดให้เบิ่งต่อไปนี่คือเอาไปเฮ็ดเป็นซอสสำหรับเส้นสปาเกตตี้ก็ได้เขาเอิ้นซอสโบโลเนเซอันนี้คือภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษเขาเรียก bolognese ก็คือเป็นซอสเนื้อสำหรับกินกับสปาเกตตี้เส้นต่างๆเนาะอันนี้คือการสิเป็นแบบใส่ผักลงไปพร้อมเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งขั้นตอนต่อไป แต่คุณข่อยเวียนหัวอยู่ข่อยเป็นอีหยังบุโคโรนาบ่วะมันสิจบคลิปบ่ล่ะจ้ะก็สิบ่มีงานศพเด้อคนตายโคโรนานะเขาบ่ให้ไปจี้เด้อจ้ะฝังถิ่มคือหมานี่ อันบัดนี้เสร็จปุ๊บจะเฮาเบิ่งต่อนะจ๊ะอันนี้สิเว้าแบบภาษาบ้านเฮาแบบเป็นตัวเองเนาะสิบ่แบบอ้ายเพื่อนๆมาดูนี่ดูนั่นกันค่ะโอ๊ยข่อยเจ็บงดข่อยเจ็บปีกมดลูกข่อยอย่าพาข่อยเฮ็ดเถาะเว้าแบบสไตล์เจ้าของดีที่สุดเนาะเวลาไปเจอกันโอ๊ยเขาบ่ได้ดัดจริตนะไปสิว่าจั่งซี้อันนี้แบบเวียนหัวจักหน่อยว่าเส้นมันตึง จะสิม่มคลิปบ่ละกูละทีนี้เอาเข้าเรื่องจ้าไปที่นี่จำแม่นเด้อคนใดที่สิมาอยู่กับสามีฝรั่งคุณต้องเรียนรู้มาก่อนแน่หรือว่าบ่เรียนรู้กดติดตามกด Subscribe กดแชร์แล้วก็ดูทุกคลิปด้วยนะจ๊ะว่าจะทำอาหารอะไรให้ดูแล้วไปเฮ็ดให้คุณสามีฝรั่งกินเขาติดใจฝรั่งนี่เขาเป็นคนที่มักกินอาหารอยู่แล้วบ่ว่าอาหารไทยหรือว่าอาหารฝรั่งแต่เฮาเฮ็ดได้ก็โอเคอันนี้ก็ไปเบิ่งมันได้มันสีเหลืองนี่คือเป็นตัวดูดยังบ่ได้ล้างจ้ะปล่อยมันอย่าไปเบิ่งมันเป็นอันของตกแต่งหน้ากล้องจำไว้อย่างหนึ่งเวลาเขาลวกเส้นอันนี้คือเทคนิคจำเป็นฮอดมื้อตายบอกลูกบอกหลานพร้อมอย่าลวกให้มันสุกจนแบบกินคือข้าวบ้านเฮาให้มันเฮ็ดคือข้าวข้างในข้าวบ่สุกนะคือเม็ดสาคูเม็ดตะกบอันนี้สิเว้าแบบภาษาบ้านเฮาให้เข้าใจกันง่ายๆทั่วถึงเนาะให้มันมียำลงไปแบบง่ายๆแล้วก็เป็นชั้นในมันยังกรึบๆอยู่นั่นคือริซอตโต้ก็คือแบบสไตล์อิตาเลียนของแท้ที่เขาลวกเส้นทุกอย่างเลยเป็นเส้นเป็นอาหารฝรั่งพวกเนี้ยเป็นเกี่ยวกับเส้นอย่าให้มันสุกจนแบบคือข้าวบ้านเฮาต้องให้มันเป็นตากบข้างในกรึบๆนะนี่คือจำไว้เลยห้ามพลาดมาเป็นขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะบ่ซีเรียสบ่เว้าหลายยายห่าง
รู้สึกว่ากระทะสิไหม้หม้อแล้วเนาะลืมเบิ่งแท้ๆไปที่เฮามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยเนาะขออนุญาตเว้าถึงเส้นจักคราวเฮาซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้นะจ๊ะข้อยว่ากล้องข่อยมันอันทางนอนข่อยสิเบิ่งอีกทางหนึ่งเนาะมันเลยแบบว่าคือคนตาเขนนั่นสิเบิ่งทางใดโอเคหม้อก็ไหม้ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ห้าแดกดัก เป็นแบบว่ายูทูบเบอร์มือใหม่ก็อย่างนี้แหละค่ะแล้วไม่มีอะไร perfect เขาบอกไว้แล้วนะไม่มีอะไร perfect จ้ะมันก็สิมีแน่นะเนาะเขาเฮ็ดกินเองเขาบ่ได้เฮ็ดออกทีวีเขาบ่ได้เป็นมิชลินนะโอเคเส้นนี่นะจ๊ะเป็นเส้นชื่อมันเป็น cannelloni cannelloni แล้วแต่คนสิอ่านเนาะภาษาเยอรมันภาษาพอได้อยู่เยอรมันอาจสิออกเสียงบ่คือภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอาจสิออกแบบนึงก็บ่ว่ากันแต่รูปแบบเป็นนี่ล่ะเขาซื้อเขาจะขายเป็นกล่องเพราะเป็นหยังเขาต้องใส่กล่องมันสิแตกง่ายเพราะมันกรอบนะจ๊ะโอเคมาเบิ่งกันเลยว่าลงมือแบบใดเนาะหม้อกับไหม้เป็นการเรียบร้อยแล้วโอเคจากกับปีไม่ไฟลงอย่ามันไหม้เขาอย่าพึ่งใส่เนยนะครับหม้อแบบนี้นะเพราะพี่น้องมันสิเกิดแบบอาการแบบเหม็นไหม้แล้วก็ไหม้แห้งเขาต้องใส่เป็นของแบบนี้ลงไปของที่เราจะเริ่มผัดอันดับแรกก็ใส่ลงไปคือหอม เนาะ พอนี่ไปตัวหอมมันสิมีน้ำแม่นบ่ล่ะ คันหม้อเฮาไหม้เนาะ จำมันเด้อ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่ เมนูใดก็แล้วแต่ เฮาหรี่ไฟลงแล้วเฮาใส่พวกหอมพวกนี้ มันสิมีเนื้อ มันสิมีน้ำ แล้วคันเฮาใส่เนยลงไปปุ๊บ มันควันก็ขึ้น ก็คือไหม้ ก็กินบ่ได้คือเก่า นี่ล่ะ เฮาต้องพลิกแพลงทันๆ มัน อย่าให้มันไหม้แล้วไหม้เลย บ่แม่นเฒ่าแล้วเฒ่าเลยนะ ไม่ใช่ให้ไหม้แล้วก็ไหม้เลยนะจ๊ะ แล้วก็แบบดัดแปลงเอานิดๆ หน่อยๆ พอมันเริ่มกระทะเย็นก็ค่อยใส่ เปิดไฟขึ้นแฮงๆ เนาะ เป็นเลข 9 แล้วตอนนี้ โอเค ค่อยใส่พวกเนยหรือว่ามันลงไป วัตถุดิบเฮานี่ล่ะ เพราะว่าเป็นหยังต้องบ่ได้อธิบายให้ฟังว่ามีหยังก่อน อาจสิดังตัวดูดเนาะ ครัวก็สิแบบว่าจั่งซี้ล่ะ เป็นมันๆ เพราะว่าบ่ได้ใส่สเปรย์ขัด แบบว่าเอาแค่ฟองน้ำขัด เสร็จปุ๊บ ดิวผัด มีส่วนผสมก็คือกระเทียม เนย หรือบางคนก็ใส่น้ำมันแทนก็ได้นะจ๊ะ ใส่น้ำมันแทนก็ได้ อันนี้ก็คือใส่เป็นเนย เนยมันจะทำให้รสชาติของอาหารหอมขึ้นนิดนึง อันนี้เสร็จปุ๊บ มีกระเทียม อย่าลืมนะ ต้องมีกระเทียมจ้ะ เตือนแล้วนะ ฉันเตือนแล้วนะ นี่ก็ใส่ลงไปจ้ะ เป็นผักเนื้อแข็ง แล้วใส่ก็นี่เป็นมะเขือเทศจ้ะ เป็นวัตถุดิบส่วนต่อไป มะเขือเทศนะจ๊ะ Tomaten ใส่ลงไปจ้ะ เสร็จแล้วดิวก็สิใส่เป็น อันนี้บ่อยากให้มันเละ เพราะมันต้องเอาไปอบอีกรอบนึง Nachher muss auch noch backen, das mag langsam mit dem. Wenn es ganz trocken ist, nicht so, wenn es so leicht wird, das geht nicht schmecken. โอเค บางคนก็อยากฟังภาษาเยอรมันนะ บางคนเยอรมันก็อยากฟังนำ ก็บอกมาได้นะ เสร็จปุ๊บ ดิวจะใส่นี่เป็น das kann man also so Farbe, die Tomatenmark, ja ใส่ลงไปเลยจ้ะ เป็นครีมมะเขือเทศ เป็นเนื้อครีมเขา มันสิแบบข้นจักหน่อยเนาะ ผัดมันลงไปเลยจ้ะ ดิวสิรวบรวมเวลาจักหน่อยเนาะ เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปมันยาว พ่อแม่พี่น้องก็สิรำคาญเวลาเบิ่งเนาะ ก็อยากให้เบิ่งแบบว่าบ่รำคาญกัน <laughs> เฮาก็ใส่เป็นเครื่องเทศนะจ๊ะ ผัดมันลงไปแค่นี้ก่อนเนาะ โอเคจ้ะ ดิวลืมบอกว่ามันต้องมีเนื้อเป็นส่วนผสม เพราะว่าบ่ได้เอาออกมาจากตู้เย็นมาเตรียมก่อน ก็ใส่เนื้อลงไปเลยเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เป็นเนื้อวัวสับหรือเป็นเนื้องัว อยู่นี่เขากินเนื้องัวกับเนื้อหมูผสมกัน คนเยอรมันเนาะ เขาเรียกว่า Mixte Hackfleisch ก็คือเป็นเนื้อผสม ในเวลานี้ก็คือต้องคนเนาะ เฮามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้ะ โอเคจ้ะ พอเนื้อเฮาเริ่มสุกแล้วเนาะ เนื้อเฮาเริ่มสุกแล้ว Ist gleich fertig, Fleisch has genug kochen. Zum Beispiel von der Hackfleisch hast wir nicht vergessen, darf nicht vergessen. Egal wie Bolognese aus, kann auch mit dem so Rotwein.
Mag ich immer das. Sehr gut. ต้องใส่เป็นไวน์แดงผัดลงไปให้มันสุกก่อนนะจ๊ะ ผัดให้มันเข้า ตัดกลิ่นคาวของเนื้อเป็นสไตล์ของฝรั่ง เวลาเขาเฮ็ดพวกเนื้อพวกหยังเขาสิมักผสมกันกับไวน์ลงไป ต้องใส่ไวน์นะ อย่าลืมเนาะ มันจะได้หอม ฝรั่งเขามักแบบนี้ ต่อไปก็ใส่ผัก แต่วันนี้ว่าดิวว่าสิใส่เป็นแครอทลงไปพร้อมเพื่อเอาสีสัน ก็เลยว่าบ่ใส่ดีกว่า เพราะว่ามันหลายเกิน ถ้าคนใดมักใส่ผักก็ใส่ลงไปได้เลยเด้อจ้ะ บ่ต้องห้ามว่าสิใส่หยังแหน่ เป็นแครอทแหน่ เป็นผักกาดนั่นนี่ว่าไป แล้วแต่คนสิมัก เอาง่ายๆเนาะ Egal wie kann auch das andere Gemüse drauf dabei gekocht, weil meine, ich liebe nur die Zucchini. Du kannst auch mit die Karotten oder andere Gemüse, egal. Aber Spinat auch kann. Ich mag das auch Spinat. So, die war die Kartoffelfleisch.
Nein, die Tomatenfleisch.
So, zum Braten. Und ich nehme dir damit die Pizza Gewürz. Ne, Pizza Gewürz. Die bin Gekräuter gemixt zum Beispiel. Oh Gott. อันนี้เป็นที่ใส่ลงไปนี่คือขออธิบายรอบนึงเนาะ เป็นผงสำหรับเฮ็ดพิซซ่า เป็นผงสมุนไพร ออริกาโน ไทม์ ว่าไป Das ist Salz, eine Teelöffel und das Schwarzpfeffer. ใส่เกลือกับพริกไทยดำลงไปด้วยนะจ๊ะ เสร็จปุ๊บของดิว ดิวมักใส่อันนี้พร้อม ผงปรุงรสใส่ลงไปด้วย เป็นของคนอร์เนาะ อันนี้จะบ่บอกภาษาเยอรมันให้เขาฟังดอก เขาสิหาว่าเฮาบ่เก่งพอ คนที่จะใส่ก็ใส่ได้ คนที่บ่ใส่ก็บ่ใส่ก็ได้ คันมันแซ่บ Nur Salz und Pfeffer, das ist genug jeden Fall. Aber ich mag das ein bisschen, die Gemüsepulver von tück, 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 ja? Egal, aber das mag ein bisschen, schmeckt gut auch. Aber แต่ว่าถ้าจะใส่ก็ใส่ได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าคนไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้ก็ชิมดูว่ารสชาติโอเคไหม ถ้าเกิดว่ารสชาติมันพอดีแล้วพี่น้องก็บ่ต้องใส่หยังเพิ่มเนาะ ปล่อยให้มันเย็นจักหน่อย โอเค แซ่บแล้ว มักรสนี้ ปิดไฟจ้ะ ปิดไฟมันเย็นจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยจะมาเฮ็ดวิธีการยัดไส้มันลงไปต่อไป ในขั้นตอนต่อไปมาที่นี่เฮาสิมาเฮ็ด die Weißcreme, die Weißsoße เป็นซอสขาวสำหรับใส่อันนี้เนาะ ใส่ตัวครีมของมัน นี่ก็ถือว่าใช้เวลานานนะเมนูนี่นะ อันดับแรกนะจ๊ะ เฮ็ดให้แค่ใส่เนยลงไปจ้ะ ใส่เนยลงไปเลยจ้ะ แล้วเขาก็เอามาที่คนมาคนแป๊บนึงนะ อันนี้เป็นเนยนะจ๊ะ เป็นเนยเหลืองธรรมดาเฮานี่แหละ เป็นเนยนม นมสด มันสิออก เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ เป็นนมแบบ บ้านเฮาสิเอิ้นว่านมอิหยังวะ นี่ล่ะสักอย่าง เป็นเนยสักอย่าง โอเค จบ แล้วแต่เฮาสิใช้ยี่ห้อใดก็ได้ ผัดให้มันเริ่มมีอาการร้อนๆ อุณหภูมิร้อนขึ้นจักหน่อยเนาะ เสร็จปุ๊บเฮาใส่เป็นนี่ เป็นแป้งสาลีเข้าไป เสร็จปุ๊บผัด ผัดจักหน่อย เวลาเฮาเฮ็ดซุปตามโรงแรมเนาะ Suppe Creme Das auch in meiner Arbeit von Hotel hast du auch gemacht. ภาษาอังกฤษเรียกว่าแป้งรูนะจ๊ะ เป็นแป้งรูสำหรับใส่ซุป เฮ็ดให้มันข้นให้มันหนืดขึ้น เขาสิบ่ใส่แป้ง คือแป้งมัน เขาเอิ้นมาการีน อยู่นี่บ่ใส่จ้ะ แล้วทีนี้มันเริ่มเข้ากันดีแล้ว อันนี้คือเป็นซานี่ เป็น หรือว่าเฮาใส่เป็นนมกะแทนก็ได้เนาะ คันมีนม อันนี้เฮาใส่เป็นสำหรับวิปปิ้งครีม สำหรับเฮ็ดอาหาร ใส่ลงไปจ้ะ ขออนุญาตนะจ๊ะ บ่อยากถ่ายยี่ห้อมันให้คนเบิ่งแล้วสิว่าเป็นเรื่องกันอีก เสร็จปุ๊บ นี่ล่ะ ผัดให้มันเข้ากันจ้ะพ่อพี่น้อง ผัดให้มันเข้ากันจ้ะ บ่ต้องซีเรียสเด้อจ้า มาดาม มาดามใจเย็นๆ มันก่อนจ้า มาดามเป็นอันภรรยาฝรั่งนะจ๊ะ มื้อนี้เฮาบ่มีพาร์เมซาน ถ้าเกิดว่ามีพาร์เมซานชีส เราก็ใส่เป็นชีสธรรมดาก็ได้จ้ะ ให้มันแบบหนืดเข้าไปอีกนิดนึง แล้วเราก็ค่อยผัดลงไปนะจ๊ะ ผัดมันลงไปเลยจ้ะ ให้มันละลายเข้ากันดี โอเคจ้ะ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะ แล้วพักตัวนี้ให้เขาอุ่นจักหน่อยให้เขาเย็น แต่ว่าต้องผัดให้ชีสนี่ละลายก่อนเนาะ บัดนี้เฮาปล่อยเว้นจักคราวหนึ่งนะ เดี๋ยวสิเฮ็ดต่อไป เพราะว่าวิดีโอมันสิยาวเกินเหตุ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนการยัดไส้ต่อไปเลยเนาะ
เฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดต่อไปเลยเนาะ ว่าเฮ็ดจั่งใด เมื่อกี้ดิวแอบใส่เป็นสปินัชเนาะ เป็นสปินัชพันธุ์น้อยของเขา มินิสปินัชเนาะ บัดนี้เสร็จปุ๊บ ใส่วิธีแบบใด ซอสขาวที่เฮาตีเมื่อกี้นี่ ถ้าจะให้ดีคุณต้องใส่เป็นพาร์เมซานนะ มันสิดี เพราะว่ามันสิบ่หนืดแบบน่าเกลียด แบบนี้คือหนืดน่าเกลียดแล้ว คือคนบ่ทานก็คือแบบ เขาสิเริ่มติดหม้อแบบทันตาเฮาเลย ใส่แค่ปูพื้นเขาลงไป เพราะตัวนี้เฮาสิบ่เฮ็ดเป็นชั้นคือลาซานญ่าเนาะ ตากับกล้องบ่ประสานกัน ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะมาดาม Entschuldigung บัดนี้เสร็จปุ๊บ ให้เฮาใส่ถุงแบบนี้ ว่าเป็นหยังต้องใส่ถุงแบบนี้ สิเฮ็ดให้เบิ่งว่า คันเฮาสิไปหยอดลงก้อนมันก็บ่ได้เลยแม่นบ่ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดต่อไปเลยจ้ะ โอเคจ้ะ ถุงที่เฮาเฮ็ดเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ตัดปลายออก เพราะเฮาบ่มีกรวย แล้วมันสิมีการลำบากอยู่จักอย่างหนึ่ง เพราะว่า โอ้ย ตัดใหญ่โพด โอ้ยเนาะ ตัดใหญ่เกินเหตุ ขออนุญาตเปลี่ยนถุงใหม่เนาะ มันใหญ่เกิน
โอเคจ้ะ เฮามาเบิ่งวิธีการยัดไส้ของมันเลยจ้ะ จะทำยังไง ข่อยสิบ่มีอันแนวตั้งกล้องจนเจ้าเห็นเบิดซุหม่องซุมุมเนาะ ข่อยมาดีตนเจ้าของแท้ สิซื้อกะจั่งใดบุ มีแต่แนวจ่าย อย่าจ่ม อย่าจ่ม เป็นกะเทยกะว่าพอแฮงแล้ว โอเค ก็เห็นแววแวะๆอยู่ ก็คือบ่เห็นหน้ากันดอกคุณทรง <laughs> โอเคจ้ะ ขอตั้งมุมนี้เนาะ เฮาบ่เห็นหน้ากันก็ได้ ขอเห็นแบบว่า วิธีการยัดไส้จะทำยังไง จะทำให้มันดูแบบเห็นทุกมุมก็แล้วกันเนาะ จับอันนี้ขึ้นมา แต่เราต้องหาทางปิดตรงนี้นิดนึง ตัดถุงนี่ก็รู้สึกว่าสิใหญ่อีกแล้ว ก็เอาเท่าที่เป็นไปได้ก็แล้วกัน นี่เนาะ ฮ้อน โอ้ย ข่อยฮ้อนมือ โอ้ โอ้ ตาย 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 ไหม้มือไปเลย มันบ่ง่ายเด้อจ้ะเมนูนี่นะ ขอใส่เป็นเทคนิคตัวใหม่ ทดลองเบิ่งก่อน แป๊บ โอเคจ้ะ ขออนุญาต ขอโทษขออภัยหลายเด้อ สำหรับคนที่ตั้งใจเบิ่ง หรือว่าคนที่เบิ่งอยู่กะซ่างเนาะ กะขอโทษไว้แล้วกัน เพราะว่าอาจสิบ่ได้จับกล้องได้สะดวก สรุปแล้วก็คือเฮ็ดแบบนี้เอาก็แล้วกัน ค่อยๆหยอด แต่ว่าตรงที่เป็นเนื้อ เป็นเปลือกของเส้นเนี่ย เขาสิมีเปื้อนซอส เวลาเฮาอบมาแล้ว อาจสิมีสีกับซอสขาว ก็สิบ่แยกสีปานใดเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง พอเฮาไปอบ เดี๋ยวซอสมันก็ต้องออกมาถืกกับครีมขาว ละก็ค่อยสั่นเอาเนาะ เฮาเฮ็ดแบบนี้ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งตอนเฮ็ดจบเนาะ ว่ามันเต็มนี่แล้วเฮ็ดขั้นตอนใดต่อไป ขั้นตอนใดว่าไป โอเคจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเฮ็ดให้มันเบิดจานนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวนี่ละ มันบ่แม่นหน้าที่นะ แต่ว่าเฮาได้เฮ็ดแล้ว เฮาก็ได้เฮ็ด เพราะว่าคุณสามีเขากลับมา คนใดที่เป็นฝรั่งเนาะ เอาใจแฟน ก็แล้วแต่คนสิเอาใจบ่เอาใจ แต่อันนี้คือบอกเขาเลยให้มันมี มาปุ๊บเขาจะได้กินปั๊บเลย อย่าลืมเด้อ คุณมาดาม เอาสูตรผู้ข้าละไปเฮ็ดเนาะ บ่รู้ว่าเจ้าสิอยู่ประเทศใด อยู่เยอรมัน อยู่ยุโรป อยู่อเมริกา แอฟริกัน แล้วแต่ซุมเจ้าสิอยู่ แต่ว่าในการเฮ็ดอาหารมันก็เป็นเบสิก เบิ่งจากตรงนี้ไปนะ แล้วสิได้เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮาสิบ่มาใช้ศัพท์ หรือว่าใช้เทคนิคที่เขาเฮ็ดตามโรงแรม หรือเป็นเชฟอีหลี อันนี้สิดึงความเป็นส่วนตัวที่เฮามาเฮ็ดเนี่ย ว่าเฮ็ดจั่งใดมันเข้าใจง่ายและเฮ็ดตามได้ง่ายที่สุด โอเคจ้ะ เบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเนาะ รอให้เฮ็ดเบิด ยัดใส่เบิดก่อน เพราะว่าตอนนี้นี่คือรู้สึกว่ายากแฮง <laughs> บ่ได้เตรียมอุปกรณ์ ถ้าคนใดมีอุปกรณ์การยัดเค้กว่าบีบหน้าเค้กนะ เอาตัวนั้นมาเฮ็ดก็ได้ ใช้รูปแบบนี้ละ มันจะได้ง่าย อันนี้บ่มีก็คือต้องยัดมือเปล่า โอเคเนาะ เบิ่งตอนที่เฮ็ดเบิดนี่ก่อน เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าเฮ็ดขั้นตอนตัวใด การอบแบบใด โอเคจ้ะ ไปเลยจ้ะว่าเฮ็ดจั่งใดแน่ หลังจากที่ขมักขมุม เมื่อยอีหลี อันมันเฮ็ดยาก มันบ่มีอุปกรณ์พร้อมไง ก็โอเคอยู่ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะว่าเฮาเฮ็ดแบบใดก่อนที่เฮาสิเข้าอบเนาะ จ้า อันนี้คือขมุกขมุมเฮ็ดก็ได้ประมาณนี้ล่ะ พอดีซอสกับเนื้อกับอันนี้ พอดีถาดเลย พอดีเต็มถาดนี่ พอดีใส่กับเบิดพอดี เขาก็จะได้แบบนี้ มีเทคนิคหน่อยๆเนาะ เวลาเขาสิเฮ็ดเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเขาจะดูดน้ำแม่นบ่ล่ะ เวลาเขาสุกแล้วเขาดูดน้ำซอสน้ำต่างๆเข้าไป เส้นของเขาเนี่ย ไอ้ที่เป็นโลเนี่ย เป็นม้วนๆเนี่ย มันก็สิฟูออกเวลามันสุกแม่นบ่ล่ะ ตัวนี้มันยังบ่สุกอยู่แม่นบ่ อ่ะ เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะ แต่ว่าเราต้องเว้นห่างจักหน่อยเนาะ ให้ซอสขาวเนี่ยได้แทรกลงไปได้ เวลากินแล้วมันจะได้รู้สึกว่าทั่วถึงกันซอสของเขาเนาะ โอเคจ้ะ ซอสนี่ก็โพดโพชีสเด้อจ้ะเด้อ ชีสนี่เพื่อมีโรงงานเป็นเจ้าของชีสที่ว่าจั่งซั้นล่ะ ใส่เกินเหตุ อุปโล อุปโล อุปโลก ใส่เกินเหตุ ใส่ลงไปให้เบิดเลยจ้ะ บ่ต้องแพง เพราะตัวนี้มันตัวเคลือบของเขาซื่อเนาะ ซอสขาว เขาใส่ลงไปก่อน โอเคจ้ะ ประมาณนี้ ให้มันรู้สึกว่าประมาณแบบให้มันทั่วเนาะ นี่ การเรียงก็แล้วแต่เราสิเรียงใส่ถาดแบบใด ถาดเหลี่ยม ถาดกลม ขอแต่ว่ามัน ให้มันแบบว่าซึมเข้าไปนำ ขออนุญาตใส่เป็นวิปปิ้งครีมจืดลงไป เพราะว่าเส้นเขาเนี่ยเขาต้องการน้ำอยู่แล้ว เขาอะ เดี๋ยวมันก็แห้งเกินเหตุ ใส่ลงไปเลยจ้ะ หรือเขาสิใส่เป็นนมก็ได้ แต่ว่านมเดี๋ยวเวลามันสุกมันสิแตกตัว มันต้องระวัง โอเคจ้ะ นี่คือเป็นขั้นตอนใกล้เสร็จแล้ว เฮาใส่ชีสลงไป ชีสจริงๆ แต่ต้องใส่เป็นพาร์เมซาน พาร์เมซานนะจ๊ะ ใส่พาร์เมซานชีสลงไปนะจ๊ะ ใส่ลงไปจ้ะ บัดนี้ใส่ลงไปเด้อ ว่าไป ใส่มันลงไปเด้อจ้า เฮาบ่ต้องใส่หยังแล้วทีหลังจากนี้เนาะ ใส่นี่พยายามเฮ็ดให้มันออกรสชาติบ่ค่อยเค็ม แล้วก็บ่ค่อยจืดจนเกินไปเนาะ เพราะเวลาเขาอบแล้วนี่น้ำเขาสิแห้ง เขาสิมีรสชาติเปลี่ยนไปอีกหน่อยนึง แต่เป็นต้องควรระวังในตรงนี้พร้อม เพราะว่าเฮาเฮ็ดรสจัดแหน่ก็บ่ได้ เฮ็ดจืดแหน่ก็บ่ได้ เพราะว่าเฮาอบไปเนี่ย ไอ้แป้งตัวที่ว่าเฮาเป็นม้วนๆน่ะ ตรงนี้น่ะ มันสิดูดน้ำดูดซอสออกไป มันสิเฮ็ดให้เค็มขึ้น ต้องระวังเด้อ ผู้ใดที่เฮ็ดเมนูนี้ มันก็บ่ยากจนเกินเหตุดอกค่ะ ขอแต่ว่ามีเวลา เพราะมันเป็นแบบอาหารต้องใช้เวลาจักหน่อย เพราะตัวนี้มันต้องยัดใส่แหน่ ผัดซอสสองซอส แล้วก็เตรียมของ โอเคจ้ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเตาอบว่าสิทำความสะอาดดีบ่ ความก่อนหน้านั้นก็สิมีการอบขนมปัง เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง โอเคจ้ะ เฮาเปิดไฟวอร์มมันแล้ว เตาอบเฮานี่ก็สิอุ่นแม่นบ่ล่ะ พอดีว่ายังบ่ได้เฮ็ดความสะอาดดีเลยรอบนี้ โอเคจ้ะ เฮาก็ประมาณนี้นะ ตั้งเขาอบเป็นเลยประมาณ ขอปิด อนุญาตปิด ปล่อยเขาไว้นี่ล่ะ ใส่เป็นแรงลมอบเนาะ ตัวนี้ใส่เป็นแรงลมอบ ดิวสิใส่ประมาณไฟสัก 170 กำลังดี บ่ต่ำบ่สูงกว่านี้ การอบขนมปังพวกนี้คือใส่ประมาณนี้เนาะ ตั้งเวลาประมาณสัก 25 นาที ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่ามันสุกดีบ่เนาะ ค่อยมาเบิ่งแป้งอีกรอบหนึ่งจ้ะ โอเค ในสำหรับเวลารอเฮาก็คือ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดบัดนี้ <laughs> เฮาเบิ่งว่าอบออกมาแล้วหน้าตาเขาสิเป็นแบบใด น่ากินส่ำใด อาจสิกิน ขออนุญาตแนะนำว่าให้กินคู่กับสลัด เพราะอาหารพวกนี้เขาเป็นอาหารจานเดี่ยวของโซนยุโรป อันนี้เป็นความรู้น้อยๆของคนที่จะไปอยู่กับแฟนที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ในความเข้าใจเจ้าของตามหน้าที่ว่า บ่แม่นหน้าที่ ตามหลักการที่ได้รู้มา เรียนรู้มาว่าเฮ็ดจั่งใด เกี่ยวกับอาหารพวกนี้ เขาเป็นอาหารจานเดี่ยวจานหลักของคนเฮ็ดงานพักอาหารเที่ยง เขาสิกินแบบว่าจานด่วน เขาสิกินกับสลัด คือหนึ่งในเมนูนี่ หนึ่งจานนี่เขาสิได้วิตามินครบ แล้วก็ได้สารอาหารทั้งเบิดครบ แล้วก็อิ่มถึงเวลาเขาเลิกงาน อันนี้คือมันสิเป็นพวกอาหารจานอาหารเที่ยง เขาสิกินคู่กับสลัด แล้วแต่เขาสิกินกับสลัดตัวใดก็ได้ แล้วแต่เขาสิเฮ็ดแปะข้างไป เป็นจะพอดีกินแมะข้าง เขาเอิ้นใบลานสลัดอยู่นี่นะเนาะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งหน้าตาว่าสิออกมางามส่ำใด น่ากินบ่ หรือสิไหม้ก็บ่รู้ โอเคจ้ะ เบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยเด้อ ในเวลานี้ขออนุญาตล้างของ เฮาสิมีเมนูต่อไป แต่ว่าสิบ่ได้ลงในมื้อนี้เนาะ อาจจะเป็นผัดไทยสไตล์โบราณ สไตล์แท้ๆ ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มโน่นนั่นนี่ คือเคี่ยวน้ำมะขามเองเป๊ะๆ มาเบิ่งกันต่อเด้อจ้ะ